สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง 7 วัน ประจำเดือนเมษายนนะคะว่าดวงชะตาทั้ง 7 วันในเดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะ ก่อนที่จะไปฟังกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนเมษายน พศ 2565 นะคะ การงานของคนเกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะคะ มีเรื่องให้วิตกกังวลในที่ทำงาน คือมีเรื่องยุ่งยาก คือลำบากใจในที่ทำงานเป็นอย่างมากเลยนะคะ ส่วนเรื่องการเงินให้ระมัดระวังการถูกทรยศหักหลัง หรือว่ามีเงินที่แบบว่าต้องใช้ไปแบบไม่มีประโยชน์นะคะ ก็คือสูญเสียทรัพย์นะ ส่วนเรื่องความรักความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี มีความอุปถัมภ์ค้ำชูกันนะคะ มีความ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะสำหรับในเรื่องความรัก ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนเมษายนนะคะ เป็นห่วงเรื่องการงานกับการเงินนะคะ การงานมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง แล้วก็ไม่มีความเข้าใจกันในที่ทำงานนะทำงานไม่มีความสุข ส่วนเรื่องการเงินก็ให้ระมัดระวังการสูญเสียทรัพย์ ทรัพย์สินอาจถูกขโมยได้นะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับดวงชะตาคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์ประจำเดือนเมษายน พศ 2565 นะคะ การงานมีแต่เรื่องเดือดเนื้อร้อนใจในที่ทำงานนะคะ แบบไม่มีความสุขในที่ทำงานเลยในเดือนนี้นะ ส่วนเรื่องการเงินการเงินมีให้จับจ่ายใช้สอยเป็นอย่างดีเลยนะคะ เงินจะไม่ขาดมือเลยสำหรับคนเกิดวันจันทร์ในเดือนเมษายนนะ ส่วนเรื่องความรักความรักก็เป็นความรักดีๆนะคะ ก็มีความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังการเจ็บป่วย แล้วก็เรื่องอุบัติเหตุนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ การงานมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ การเงินแล้วก็ความรักถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ส่วนเรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังการเจ็บป่วย แล้วก็เรื่องอุบัติเหตุนะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันอังคารประจำเดือนเมษายนนะคะ ก็การงานมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ ทรยศหักหลังนะคะ ความไม่เข้าใจกัน ให้ระมัดระวังอารมณ์ของคนเกิดวันอังคารด้วยนะคะว่าไม่ต้องไปปะทะนะ ส่วนเรื่องการเงินระวังถูกหลอกถูกโกงนะคะ ส่วนเรื่อง ความรักความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี มีความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน สุขภาพก็ ติดอยู่ในความวิตกกังวลนะคะ ก็คือทางสภาวะทางจิตใจไม่ค่อยจะมีความสุขเท่าใดนักนะคะ การงานให้ระมัดระวังเรื่องทะเลาะเบาะแว้งทรยศหักหลัง การเงินมีการสูญเสียทรัพย์นะ แล้วก็ ความรักความรักก็ดีค่ะ ในคนเกิดวันอังคารนะ ส่วนเรื่องสุขภาพ ก็อยู่ติดอยู่ในสภาวะคิดมากนะคะ ใน เดือนเมษายนนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันพุธประจำเดือนเมษายนนะคะ การงานคนเกิดวันพุธในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีปัญหาในที่ทำงานพอสมควรเลยนะคะ ทั้งจากเจ้านายจากเพื่อนร่วมงานเนี่ยสร้างปัญหาแล้วก็ความไม่สบายใจให้กับคนวันพุธเป็นอย่างมากนะ ส่วนเรื่องการเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยพอสมควรนะคะ ส่วนเรื่อง ความรักก็มีเรื่องให้วิตกกังวลนะคะ ก็ ไม่ใช่เรื่องที่ร้ายแรงอะไรนะคะ ก็ถือว่ายังผ่านพ้นไปได้ด้วยดีคือไม่ต้องคิดมากนะ ส่วนเรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยนะคะ ในเดือนนี้คนเกิดวันพุธ การงานไม่ค่อยจะแฮปปี้เท่าไหร่ ส่วนเรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยนะคะ จากโรคนะคะ ก็ถือว่าเป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันพุธประจำเดือนเมษายนนะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันพฤหัสประจำเดือนเมษายนนะคะ การงานจะไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าใดนักนะคะ ก็มีปัญหารอบด้านเข้ามาทำให้คนวันพฤหัสเนี่ยมีความเดือดเนื้อร้อนใจในที่ทำงานพอสมควรเลยนะคะ ส่วนเรื่องการเงินระมัดระวังการสูญเสียทรัพย์นะ รายได้ไม่พอกับรายจ่าย หรือว่าการถูกขโมยทรัพย์สินนะ ส่วนเรื่องความรักก็ไม่มีอะไรน่าวิตกกังวลนะคะ ไม่ต้องคิดมากนะ ทุกอย่างไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คิดค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ คนเกิดวันพฤหัสประจำเดือนเมษายน พศ 2565 นะคะ ก็ มีเรื่องน่าเป็นห่วงกันในที่ทำงานนะคะ ที่ทำงานก็จะทำให้ไม่มีความสุขในที่ทำงาน ส่วนเรื่อง การเงินก็ให้ระมัดระวังการถูกหลอกแล้วก็การสูญเสียทรัพย์นะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันพฤหัสประจำเดือนเมษายน พศ 2565 ค่ะ ดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนเมษายน พศ 2565 นะคะ การงานคนเกิดวันศุกร์ ในเดือนนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าจะมีแต่เรื่องในที่ทำงานนะคะ เป็นเรื่องร้ายๆที่ทำให้สภาวะจิตใจคนวันศุกร์เนี่ยแย่มากๆเลยนะคะ ยังไงก็ให้ตั้งสตินะคะ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องร้ายที่จะเกิดขึ้นนะ ส่วนเรื่องการเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยเป็นอย่างดี มีคนอุปถัมภ์ให้การช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นอย่างดีนะ ส่วนเรื่องความรักก็เป็นความรักดีๆ มีความสุขค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี คนเกิดวันศุกร์นะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์ในเดือนเมษายนนะคะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะ ให้ควบคุมอารมณ์นะคะ ในที่ทำงานของท่านนะคะ อาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณไม่สบายใจ เดือดเนื้อร้อนใจนะคะ ก็เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะ ประจำเดือนเมษายน พศ 2565 ค่ะ ดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ประจำเดือนเมษายน พศ 2565 นะคะ การงานมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ในที่ทำงานเลยแหละทำให้คนวันเสาร์เนี่ยได้รับความอับอายนะคะ ก็ถือว่าการทำงานของคนวันเสาร์ในเดือนเมษายนเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากเลยนะคะ ส่วนเรื่องการเงินก็มีคนให้ช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ ให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูเป็นอย่างดีนะ ส่วนเรื่องความรักก็ถือว่าเป็นความรักดีๆนะคะ ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ ดังนั้นนะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ประจำเดือนเมษายน พศ 2565 นะคะ ให้มีสติในที่ทำงานนะคะตั้งรับกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะคะ ให้ควบคุมสติตัวเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับดวงชะตาวันเสาร์ประจำเดือนเมษายนค่ะ ก็ทำนายครบไปทั้ง 7 วันแล้วนะคะ ประจำเดือนเมษายนนะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ก็เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปเดือนถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ